เติมไปแล้วยังดึงกลับมาได้อยู่แบ็คตั้งไว้กองหน้ากองหน้าเหยียบโอ้โหไม่ไปไหนครับเอาแล้วก็ตั้งเองฆ่าเลยครับยังดึงกลับมาได้อยู่ โอ้ยังได้สับเลยครับลูกนี้น่าเสียดายครับสับก่อนครับ เอาแล้วครับ9-13แล้วนะครับ อายุน้อยเสิร์ฟ โอ้โหตั้งมาได้อยู่แบ็คตั้งมาให้กองหน้ากองหน้าเอาออกอีกครับลูกนี้ เอาแล้วครับ อายุน้อยเริ่มขยับมาแล้วนะครับ10-13แล้วนะ อายุน้อยเป็นฝ่ายเสิร์ฟด้วยครับเอ้ายังไงครับออกครับไลแมนยกธงนะ ขยับมาแล้วนะครับเตรียมอนุบาล14-10เตรียมอนุบาลจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เตรียมอนุบาลเสิร์ฟตีไปที่แบ็คโอ้โหลูกนี้แบ็ครับไม่ได้ครับน่าเสียดายจริงๆไปแล้วครับ15-10แล้วครับเตรียมอนุบาล เตรียมอนุบาลจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟต่อด้วยนะครับ ยัดไปอีกแล้ว ไม่ข้ามครับน่าเสียดาย ตามมาที่11-15เติม โอ้โหดึงมาโอ้โหเพื่อนถอยหลังครับถอยหลังไม่ได้แล้วครับเสียดายจริงๆเตรียมอนุบาลได้แต้มนะครับ16-11แล้วนะครับอายุน้อยเสิร์ฟอ้าวไม่ข้ามเหมือนกันครับเอาแล้วครับ17-11แล้วนะครับแต้ม อายุน้อยเสิร์ฟต่อ ลูกนี้ครับนั่งดีครับเสิร์ฟยังไงครับแบ็คลั่นแล้วครับเรียบร้อยครับมองทางสูงก็เรียบร้อยเลยครับ อายุน้อยขยับมาแล้วนะครับ12-17อายุน้อยเสิร์ฟเอาแล้วครับฝั่งหน้าตั้งเอาไปก่อนครับล้นเรียบร้อยครับเลยครับ อายุน้อยขยับมาแล้วนะครับ13-17ยังไม่ห่างมากครับยังมีโอกาส เดี๋ยวอนุบาลเสิร์ฟต่ออีกทีนึงเอาแล้วครับดึงกลับมาได้เล่นเองตั้งให้เพื่อนไปก่อนครับตอนนี้แบ็คตั้งให้กองหน้ากองหน้าเอาไปก่อนเหมือนกัน ยังตั้งกันไปตั้งกันมาครับยังจับไม่ได้ครับนะเสียดายจริงๆแต้มเป็นของเตรียมอนุบาลครับ อย่าตั้งเยอะนะครับเดี๋ยวลูกมันล้น18-13เตรียมอนุบาลเป็นฝ่ายเสิร์ฟด้วยครับเสิร์ฟไปแล้วครับอายุน้อยรับได้ ตั้งไว้เพื่อนโค้งยังเหนียวครับอ้าวเรียบร้อยลูกนี้มีหลอกครับ หลอกว่าจะไม่ไป เอาละครับเตรียมอนุบาลนะครับขึ้น19แล้วครับ2 set point นะครับ เตรียมอนุบาลเสิร์ฟยัดเข้าไปยังโอ้โหเข้าหน้าอกพอดีเลยครับแต้มนี้ขยับไปที่20แล้วนะครับ20-13อีก1 set point เท่านั้นนะครับเตรียมอนุบาลอายุน้อยเสิร์ฟโอ้โหเรียบร้อยปิดเกมที่21-13 เสิร์ฟไปแล้วครับจี้ไปที่แบ็คตอนนี้แบ็คดึงกลับมาได้อยู่เตรียมอนุบาลล้นครับโอ้โหลูกนี้มีมงหลอกเรียบร้อยครับ เตรียมอนุบาลขึ้นแต้มแรกแล้วนะครับ อายุน้อยจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟต่อ อายุน้อยเสิร์ฟกลับไปแล้วแบ็คดึงกลับมาได้อยู่ตั้งไหมเพื่อนกองหน้ายังไงครับโอ้ย มั่นใจเกินไปครับ เสมอกันที่1-1อายุน้อยเสิร์ฟ แบ็คตั้งมาใหม่เอาใหม่ครับแก้ใหม่เอาโอ้โหเรียบร้อยครับลูกนี้เกร็งอยู่แล้วครับ เตรียมอนุบาลนำ2-1เตรียมอนุบาลเสิร์ฟต่อ เอาแล้วครับยัดไปแล้วยังดึงกลับมาได้ล้นไหมครับลูกนี้แต่เป็นของเตรียมอนุบาลแล้วนะครับ3-1เอาละครับเตรียมอนุบาลเป็นฝ่ายเสิร์ฟด้วยนะโอ้โหลูกนี้ค่อนข้างกะยัดเลยครับ3-2แล้วนะครับเสิร์ฟใหม่อีกรอบหนึ่งเอาละครับยังดึงกลับมาได้อยู่อายุน้อยตั้งซับโอ้โห เสียดายนะครับดันแบ็คไม่ได้ลูกนี้ เตรียมอนุบาลไป4-2แล้วนะครับอายุน้อยเสิร์ฟจี้ไปที่แบ็คนะครับแบ็คยังดึงกลับมาได้อยู่ตั้งให้กองหน้าซับเหมือนกันโอ้โหอ้าวลงครับไม่คิดว่าจะทำได้ครับลูกนี้คนตกยังงงแล้วว่าลงได้ยังไง เอาละครับเตรียมอนุบาลไป5-2อายุน้อยเสิร์ฟ ออกครับลูกนี้ ขยับไปอีกแล้วนะครับเตรียมอนุบาล6-2แล้วนะครับ อายุน้อยจะต้องเอาใหม่ครับลูกนี้จะต้องเสิร์ฟกินเปล่าให้ได้ครับลูกนี้ อายุน้อยเสิร์ฟ เตรียมอนุบาลตั้งได้อยู่ให้กองหน้าจะสับไม่สับไม่สับโอ้โห หัวยังไม่แหลมพอยังดึงกลับมาได้อยู่เอาคืนโอ้โหสะบัดไม่ไปครับ เอาละครับเตรียมอนุบาลขยับไปแล้วนะครับ7-2เตรียมอนุบาลจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟด้วยนะครับเตรียมอนุบาลเสิร์ฟ ลูกนี้ ไม่ข้ามครับน่าเสียดาย อายุน้อยขยับมาที่3-7แล้วนะครับ เตรียมอนุบาลจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟต่อนะครับจะกินเปล่าหรือเปล่าครับลูกนี้ เติมไปแล้วครับจี้ไปที่แบ็คเอาแล้วครับแบ็คขึ้นไปไกลกลับคืนมาได้ไหมเอายังได้อยู่ออกครับยังแรงครับ แรงไปครับลูกนี้เตรียมอนุบาลขยับไปอีกแล้วนะครับ8-3 เอาละครับเตรียมอนุบาลเสิร์ฟต่อด้วยจี้ไปครับเอาแล้วครับลูกออกไปแล้วยังดึงกลับมาได้อยู่เอาคืนไปก่อนอ้าวลูกนี้ออกอีกแล้วนะครับ ไม่ได้แล้วครับแต้มเริ่มขยับไปอีกแล้วนะครับ9-3แล้ว อายุน้อยจะต้องแก้เกมใหม่ อายุน้อยเสิร์ฟจี้ไปที่แบ็คอ้าวแบ็คลั่นไหมครับโอ้โหยังเด้งเหนียวดึงกลับมาได้อยู่ นึกว่าไม่มาแล้วเอาแล้วครับอายุน้อยโฉบ ยังดึงได้อยู่เหนียวอนุบาลตั้งเอาแล้วครับเรียบร้อยเขี่ยเอาเหนียวครับเหนียวยังดึงอะไรเอาเหยียบไหมไม่เหยียบครับเสียบด้วยหัวเลยครับตอนนี้เอาแล้วครับสั้นแบ็คเอาเข้าหัวมาดีโอ้โหลูกนี้ก็มีมึนนี่ครับกลับมาที่หัวเหมือนเดิม เอาแล้วเตรียมอนุบาลไปที่10-3แล้วนะครับ เตรียมอนุบาลเสิร์ฟนะครับแบ็คยังดึงให้กองหน้าได้อยู่เอาแล้วกองหน้างงครับลูกนี้ ไกลตัวไปนิดนึงครับกองหน้าทำไม่ได้ครับลูกนี้น่าเสียดาย เตรียมอนุบาลแดงนำอยู่นะครับ10-4อายุน้อยเสิร์ฟ ตีไปที่แบ็คแบ็คตั้งไหมเพื่อนแบ็คขึ้นมาเหยียบเองเลยครับตอนนี้ เอาแล้วครับตั้งใหม่ โอ้โห น่าเสียดายครับลูกนี้ตั้งมาดีครับ ยังไม่เข้าใจกันตอนนี้ เตรียมอนุบาลไปที่11-4แล้วครับเตรียมอนุบาลไปฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟจี้ไปที่แบ็คแบ็คดึงกลับมาได้กองหน้าตั้งให้กองหน้าสับโอ้โหลูกนี้ต้องให้ครับโอ้โห กว่าจะมาครับลูกอย่างนี้ ขยับมาแล้วนะครับ11-5แล้วครับเตรียมอนุบาลเสิร์ฟเอาแล้วแบ็คดึงกลับมาได้อยู่ตั้งให้เพื่อนสับอีกทีเอาแล้วครับความมั่นใจเริ่มมาครับเริ่มตกได้แล้วนะครับลูกแรกมาลูกสองก็จะไหลนะครับ เตรียมอนุบาลยังอยู่ที่11-6นะครับเตรียมอนุบาลจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เตรียมอนุบาลเสิร์ฟหยอดเอายังดึงออกมาได้อยู่ เอาล้นครับเรียบร้อยครับลูกนี้ล้นออกมา ไปแล้วตามมาแล้วนะครับ7-11แล้วครับ ต้องเรียกความมั่นใจกลับมาให้ได้นะครับอายุน้อย เสิร์ฟ เอาแล้วครับแบ็คดึงกลับโอ้โหล้นใหญ่แล้วตอนนี้ไปใหญ่แล้วนะครับตอนนี้ ตามมาที่8-11แล้วนะครับอายุน้อยเป็นฝ่ายเสิร์ฟด้วยนะครับดีไปใหม่ ยังดึงกลับมาได้อยู่เอาแล้วครับไม่รู้กันแล้วตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับช็อตไปดื้อๆครับตอนนี้ ตามมาที่9-11แล้วนะครับอายุน้อย จะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ อายุน้อยเสิร์ฟหยอดเอาแล้วครับดึงกลับมาได้อยู่ตั้งล้นครับยังไงก็โอ้โหเรียบร้อยนะครับลูกนี้แถมครับ เดี๋ยวอายุบาลขยับออกไปอีกนะครับ 12-9เตรียมอนุบาลเสิร์ฟ จี้ไปที่แบ็คแบ็คยังดึงกลับมาได้อยู่แบ็คตั้งมาให้กองหน้ากองหน้าดีกลับมาเรียบร้อยลูกนี้ ทำได้ครับถือว่าทำได้ ยังแก้กลับมาได้อยู่ มาแล้วนะครับ10-12นะครับอายุน้อยตามมาแล้ว เตรียมอนุบาลเป็นฝ่ายเสิร์ฟเตรียมอนุบาลเสิร์ฟยัดไปออกครับเอาแล้วครับขยับมาที่11-12แล้วนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับเตรียมทีมอนุบาลนะครับ เตรียมอนุบาลจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ เตรียมอนุบาลเสิร์ฟเอาละครับแบ็คดึงกลับมาให้กองหน้าไม่ไปครับเอาไว้ก่อนตั้งมาครับ ตั้งเองแบ็คหยอดโอ้โหล้นครับยังได้อยู่ครับเตรียมอนุบาลได้แต้มครับลูกนี้13-11อยู่ที่เตรียมอนุบาลแล้วนะครับ เอาละครับอายุน้อยเสิร์ฟ ตั้งมาได้อยู่แบ็คตั้งกลับมาใหม่เอาไปก่อนนะครับลูกนี้เอาละครับตั้งไว้เพื่อนแล้วครับอายุน้อยซับ ยังดึงได้อยู่ยังไม่โอ้โหเหยียบผิดเน็ตครับนั่นตะข่ายครับ เอาใหม่นะครับเหยียบผิดครับ มาแล้วนะครับ13-12แล้วนะครับ อายุน้อยเสิร์ฟแบ็คตั้งกลับมาตั้งให้กองหน้าโฉบไหมครับโฉบโอ้ไม่ได้ครับ13-13แล้วนะครับ มาแล้วนะครับ อายุน้อยเริ่มมาแล้วนะครับเอาละครับหยอดด้วยยังดึงกลับมาแบ็คมาเล่นเองเอาล้นครับ กลับเองมาแล้วความมั่นใจเริ่มกลับมาแล้วนะครับอย่าให้ได้ตกเชียว เอาแล้วครับอายุน้อยขึ้นนำครั้งแรกแล้วครับ14-13ขอเวลานอกก่อนนะครับเตรียมอนุบาลขอเวลานอกนะครับ เป็นเติมไปครับที่ไปที่แบ็คดึงกลับมาได้อยู่เอาแล้วครับตั้งเอาเพื่อความปลอดภัยเลยไปก่อนตอนนี้ตั้งมาเตรียมมาตั้งให้เพื่อนโอ้เรียบร้อยไม่ครับไม่ยอมง่ายๆครับล้นไหมครับโอ้โหลูกนี้ใกล้เน็ตไปหน่อยครับน่าเสียดาย เตรียมอนุบาลขยับเข้ามาที่14-15เตรียมอนุบาลเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เตรียมอนุบาลเสิร์ฟที่ไปที่แบ็คครับล้นไหมครับโอ้โหล้นแล้วมาแล้วครับ15-15แล้วนะครับ เตรียมอนุบาลขยับมาเสมอกันแล้วนะครับ อายุน้อยเป็นฝ่ายเสิร์ฟด้วยนะครับลูกนี้จะกินเปล่าหรือเปล่ามาดูลูกนี้ครับเอาแล้วยิงไปที่แบ็คแบ็คยังดึงกลับมาได้อยู่ล้นครับ ล้นมาจะเรียบร้อยไหมครับเอาแล้วยอดโอ้โหลูกนี้เล่นฉลาดจริงๆหยอดครับ อายุน้อยขึ้น16-15อายุน้อยเสิร์ฟ ตีไปแล้วครับ ตั้งไว้ของหน้าโฉบครับเอาแล้วลูกนี้ข้าไม่ไหวครับเรียบร้อยครับโฉบไปที่ว่างยังได้มาได้อยู่ล้นครับเดียวเอาเปล่าโอ้โห น่าเสียดายครับไปเสมอกันที่16-16ก่อนนะครับ อายุน้อยเป็นฝ่ายเสิร์ฟไปแล้วหยอดด้วยโอ้โหลูกนี้เอาแล้วครับความมั่นใจของอายุน้อยเริ่มมาครับเริ่มเล่นด้วยความมั่นใจ17-16เตรียมอนุบาลได้เสิร์ฟแล้วลูกนี้จะกินเปล่าหรือเปล่าครับเตรียมอนุบาลจี้เข้าไปเอาแล้วครับลูกมา17-17ไม่ยอมกันเหมือนกันนะครับ ยังได้เสิร์ฟต่ออีกหนึ่งลูกนะครับ ขยับหนีหรือเปล่าตีไปแล้วครับเอาแล้วยังไงครับโอ้โหแต่ขยับหนีอีกแล้วครับ18-17เตรียมอนุบาลขึ้นนำ เตรียมอนุบาลเป็นไผ่เสิร์ฟด้วยนะครับ เอาแล้วยัดเข้าไปที่แบ็คหล่นแล้วครับยังดึงกลับมาได้อยู่ อ้าวได้ครับยังไงครับได้ครับ อ๋อแต้มเป็นของเตรียมของอายุน้อยนะครับ18-18อายุน้อยเสิร์ฟที่ไปที่แบ็คแบ็คดึงออกมาให้กองหน้าโชว์กลางขึ้นไปเอาแล้วครับเดี๋ยวตั้งมาได้อยู่อายุน้อยยังไงครับอายอดยังได้อยู่แบ็คมาช่วยอยู่แบ็คฆ่าเองได้ไหมเอาแล้วครับเดี๋ยวดึงมาได้อยู่หล่นไม่หล่นเอาเรียบร้อยครับลูกนี้ ไกลตัวไปนะครับเดี๋ยวอนุบาลขึ้นที่19แล้วครับ2 set point เท่านั้นมันจะทำได้หรือเปล่าครับเตรียมอนุบาล จะเปลี่ยนเซตนี้หรือจะยืดเยื้อ เตรียมอนุบาลเป็นไฟเสิร์ฟจอดโอ้โหมาแล้วครับ20อีก1 set point เท่านั้นนะครับลูกนี้ จะทำได้หรือไม่ได้อยู่ที่ลูกเสิร์ฟลูกนี้นะครับยังดึงมาได้อยู่รถเอาแล้วครับผมอย่างนี้ไม่ตายครับ กลับขึ้นมาได้อยู่เอาแล้วครับนี่นะแบ็คเกียร์โอ้ยน่าเสียดายก็ขยับมาอีกแล้วนะครับ20-19ยังมีอีกหนึ่ง set point อยู่นะครับ เดี๋ยววันจะได้เสิร์ฟอีกหนึ่งลูกจะปิดเซตนี้ในการเสิร์ฟหรือเปล่านะครับมาลองดูนะครับ เอาแล้วตีไปอ้าวเรียบร้อยครับมัวแต่เกรงใจกันครับปิดเกมซะแล้วครับเตรียมอนุบาล21-19